น้ำมันตื้นอุ้ย น่าจะลงได้ อุ้ยเห็นไหมนู่น ต้องเดินไปทางข้างบ้านตรงนี้นะ เปิดกล้องหรือเปล่า ดูก่อน เปิดเปิด อืมอืมอืมกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ไอ้นั่นเฮ้ยไอ้นั่นทำอะไรวะน่ะ
ไปแล้วนะอุ้ยสายปู้เลย
เฮ้ย
เย็ดกี้ เดี๋ยววัดก่อนนะวัดก่อนนะ วัดก่อนนะโอ้ยหลุด โอ้โห
Oh my God! If it doesn't oh my God.
ไปน้ำขุ่นไปเลยนะ แหมสายมันมาฟู่ตอนนี้มันกัดและกระชากออกไปนะโอ้โห ตอนเช้า ตัวแรกเสียดายเลยนะ แหมสายมาฟู่นะจริงถ้าไม่แก้สายฟู่น่าจะวัดก่อนนะเมื่อกี้นะ ว้ายพลาดแล้วพลาดแล้ว